มาพูดควันหลงหลังเกมการอุ่นเครื่องของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานิดนึงนะครับ
ครับผม ถล่มอินโดนีเซียไป 13-0
โอ้เป็นสกอร์ที่เหนือความคาดหมายมากนะครับไปอุ่นเครื่องนี่คือแมตช์แรกนะครับ13-0
ครับ
การไปครั้งนี้ของทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยนี่ก็คือแมตช์แรกหลังจากเสร็จภารกิจในการชิงตั๋วฟุตบอลโลก
ครับ ครับผม
นะครับได้สำเร็จโค้ชหนึ่งเองนะฮะไม่ได้เอาชุดใหญ่ไปนะครับต้องการเห็นดาวรุ่ง
ครับ
19 ปีที่จะขึ้นมาทดแทน
ครับ
รุ่นพี่แล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่โค้ชหนึ่งเองก็ยังไม่พอใจนะกับสกอร์ที่ออกมาเรื่องของสกอร์โค้ชหนึ่งไม่ได้คาดหวังแต่คาดหวังว่าระบบการเล่นลูกทีมเนี่ยดาวรุ่งที่ขึ้นมาเนี่ยเล่นกับรุ่นพี่ได้หรือเปล่า
เขาคาดหวัง ครับ คือแล้วก็การต่อบอลที่ต้องรวดเร็วแล้วก็แม่นยำเขาบอกว่าการจับสกอร์เนี่ยอย่าให้คมกว่านี้หน่อยถ้าคมกว่านี้มันจะ
ครับ
ยิ่งกว่า 13-0 นะเกมล่าสุด
แล้วก็รวมถึงการต่อบอล
ครับผม
นะครับที่แล้วก็การเคลื่อนที่นะครับที่มันเหมือนกับว่ายังไม่สอดคล้องกับรุ่นพี่เดี๋ยว
ครับ
อีกแมตช์หนึ่งจะอุ่นกันวันที่
อ่า
30 นะครับแมตช์นี้แหละน่าจะได้เห็นดาวรุ่งลงมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีการพัฒนาการเพราะว่านี่ได้พักกันประมาณสัก
ครับ ครับผม
4-5 วัน
ครับ
นะครับก่อนจะได้อุ่นกันอีกแมตช์หนึ่งนะครับก็ดูดีๆแล้วกันเพราะว่าบางทีชุดนี้นะครับที่ไปอุ่นเนี่ยนะครับอย่างตัวหลักหลายคนก็ไม่ได้เดินทางไปเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ
ครับ อ่า ครับผม
ก็ให้หยุดพักผ่อนกันไปแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องผลสกอร์แล้วเนี่ยแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะมีการปรับในนัดที่2แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะได้เห็นดาวรุ่งใหม่ๆนะครับบางทีอาจติดทีมไปฟุตบอลโลกด้วย
ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ดีของทัพแข้งสาวทีมชาติไทยนะครับหลังจากไป
ครับ
ได้ตั๋วลุยบอลโลกสำเร็จก็โชว์ฟอร์มดีในเกมอุ่นเครื่องก็ติดตามกันนะครับ